ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านกุดเรือน้อยนะครับเขตวานอนนะครับ
ค่ะตำบลนาซอ
ครับตำบลนาซองนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่ป๊อกนะครับพี่ป๊อกนี่เพื่อนนั่นไปบนไปขอกับปู่ขาวส่างกกอกนะครับ แล้วก็ไปขอกับปู่ขาวส่างกกอกว่าให้มีโชคมีลาภนะครับหมายถึงเลขออกงวดที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนก็โชคดีนะครับได้รางวัลที่สองไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เพื่อนก็ไปแก้บนปู่นะครับ ผมก็ก่อนอื่นก็ขอมาทำความรู้จักนะครับ
จ้า ค่ะ
พี่ป๊อกนะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นคือได้โชคได้ลาภฮอดรางวัลที่สองนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ป๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ป๊อกชื่อหยังครับ
ชื่อป๊อกค่ะแต่ว่าชื่ออลีนั่นนางคำแปงเบี้ยลาดค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับอยู่อั่น ไปไหว้ปู่ได้ดนหรือเปล่าครับ
บ่ค่ะเพิ่งจะไปนำหาเพิ่นมือเลขสิออกนั่นแหละค่ะแต่ว่าได้ยินเขาเจ้าว่าอั่น ส่างกกอกส่างกกอกค่ะบ่เคยเห็นไปถามบ้านว่าน้อยผู้ใดบ่ฮู้จักว่ามันอ้ยู่บ้านว่าน้อยพ่อมันพาไปซื้อเลยล่ะ
ครับ โอ ครับ
ซื้อแล้วล่ะมันละบ่ได้ในท้าย80เอ้ยมากนั่น
ครับ
มันบ่ได้ในท้ายเพิ่นละมานี่เพิ่นละว่ามีทั้งหน้าเอาบ่ทั้งหน้าก็เอาคะแนนในเลขอันสร้างกกอกนี่
โอ้ ครับ
ก็เลยได้ผู้ละใบแบ่งให้หมู่เพิ่นใบหนึ่ง
ครับ โอ
มันมีมาสองใบก็เลยแบ่งกันผู้นั้นก็มักคือกัน80หั่นก็เลยแบ่งกันก็เลยถูกนำกันค่ะ
้ ครับ คือ
แต่ว่าพี่ตอนนั้นพี่ก็บ่คิดว่ามันจะถูกดอกพี่ก็ไปแว่ใกล้สิเที่ยงพี่เราไปแว่พ่อเพิ่นพาไปเลาะหาเราไปเห็นก็เลยเข้าไปกราบเพิ่น ก็เลยเข้าไปกราบเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยลูกลูกหลานนี่ทุกข์ยากเด้ออยากได้เงินไปใช้หนี้ใช้สิน
ครับ
คำงวดรถไถส่งสิมาฮ้อดนะนะ
โอ ครับผม
เลยสิไปเอาไสงานก็บ่ได้เฮ็ดปีนี้บ่มีงานเลยมันถือกับโควิดอันนี้แหละ
โควิดครับแม่นครับ
จ้ะก็เลยบ่มีงานก็เลยโอ๊ยเฮ็ดแนวใดเนาะก็เลยไปบ่นเพิ่นว่า ถ้าให้ลูกถือได้ใช้หนี้ใช้สินนี่ลูกสิเอาอันนั้นอันนี้มาถวายเพิ่นน่ะนะ
ครับโอ
ก็เล้ยมันก็เลยถือกอหลีก็เลยเอาไปถวายเพิ่นคือตั้งใจไว้นี่แหละค่ะ
โอ้ โอ้ครับผมครับก็คือไปขอกับปู่ขาว
จ้ะ ค่ะ
ครับส่างกกอกจากที่บ่เคยไปจักเทื่อ
ส่างก็ จากบ่เคยไปขนาดบ้านใกล้ๆยังบ่เคยเห็นไปถามหาพ้
โอ
ระเจ้าถามว่าอยู่ไสอยู่สกลนี่แหละบ่กล้าว่าอยู่กุนเฮือน้อยเพราะว่ามันใกล้ก็ยังบ่ฮู้จักหั้นนะ
ครับผมโอ
เออเพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้เบิ่งโทรศัพท์อิหยังเฮาบ่เคยเล่นเฟซเล่นหยังเฮาเลยบ่ฮู้จักหั้นนะค่ะ
้ ครับ ครับผมถือน้ำกันสองคนครับ
ถูกนำกันสองคนแล้วก็มีไทยอำเภอวานอนก็ถูกนำกันอีกรางวัลเดียวกันแล้วก็เลขตัวเดียวกันนี่
โอ้ ครับซื้ออยู่ไสครับพี่
จ้ะ เขาเจ้าซื้ออยู่ปตทปั๊มนั้นปตทเขาเจ้าก็มาขึ้นเงินพร้อมกันอยู่ธกสนี่
อ๋อ ครับซื้ออยู่ปตทวานอน
จ้ะมันมีหกใบทั้งเบิดนะถือหกคน
โอ้แปลว่าถือหกคนพุ่นครับ
ค่ะถือหกคน
โอ้
ถือคนละใบ
ย้อนว่าหาซื้อ 80 เลขท้ายบ่ได้
จ้า 80 มันบ่ได้เลขท้ายก็เลยได้เลขหน้านะคะ
ก็เลยเอาเลขหน้าโอ้ครับนี่แหละครับย้อนว่าไปกราบไปขอกับปู่
จ้า ค่ะ จ้าไปกราบขอเพิ่นเฮาก็บนเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็ให้จริงๆหั้นนะเอ้ยก็สมมาตรมุ่งมาตรปรารถนาอยู่เอ้ยก็ดีได้ปลดหนี้ปลดรถไถเอ้ยก็
อืม ครับ โอ้ครับผม
สบายใจหั้นนะเฮาก็ดี
ครับผมย้อนอันบารมีปู่ขาวเนาะไปขอเพิ่น
ค่ะบารมีเพิ่น
ครับ เนาะก็ถือตั้ง6คนครับถือตั้ง 6คนอยู่วานอนนะครับ
จ้า ถึงหกคนอยู่ว่านอนสี่คนอยู่ในบ้านในสอง
อ๋ออยู่ในบ้านนี่2คนนะครับ
ค่ะ
ก็ย้อนอำนาจบารมีของปู่ขาวนะครับ
ค่ะอำนาจบารมีเพิ่นเฮาศรัทธาเพิ่นหั้นนะค่ะ
ครับอาสัต
เฮาศรัทธาเพิ่น
อืม
น้ำมนต์เพิ่นเอ้ยก็เอาในน้ำสางนะมา
ครับ
พรมหัวมาพรมรถพรมเรือนี่แหละ
ครับ
พรมเฮือนมาซ่านให้มันร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุขเอ้ยก็ว่าไปเนาะเฮาศรัทธาอันใดเฮาศรัทธาอันใดมันก็สิได้อันนั้นเขาเจ้าว่า
ครับอืม ครับผมเนาะ
ค่ะ
ครับแก เนาะครับ แกเฮาก็ขอได้ทุกอย่างนะครับบ่จำเป็นต้องขอ
ค่ะ
โชคขอลาภคือผมบอกนะเวลาไลฟ์สดนี่ผมสิบอกว่า
ค่ะ
ให้เน้นซื้อลอตเตอรี่เน้นซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
อย่าซื้อหวยใต้ดินจังซี้นะครับ
เฮาก็บ่ต้องคิดว่ามันสิถูกรางวัลหยังถูกหยังก็เอาหั้นนะเฮาว่านะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็สิรู้ว่าเฮาเป็นหนี้หนักหนาส่ำใดเพิ่นจั่งให้เอ้ยถูกรางวัลที่สองหั้นนะ
ครับผม
ถ้าถูกซ้ำสามตัวนี้เอ้ยก็บ่มีประโยชน์หยัง
บ่ปานใดนะครับแม่น <laughs> โอ้ก็
จังว่าหั้นแหละ
น้อยคนที่สิถูกเลขรางวัลจั่งซี้ได้
เอ้ยน่ะศรัทธาเพิ่นอีหลีเอ้ยนะ
ครับผม
กันยังเว้าปันหมู่เพิ่นฟังไทบ้านเพิ่นเขาเจ้าก็สิไปหลั่งไหลไป
ครับ
แต่ไทอุดรเนี่ยมื้อที่เอ้ยไปเมื่อวานนี่นะเพิ่นมานั่นไทบ้านเขาเจ้าน่ะถูกเด้
ครับ
เขาเจ้ามาส่างกกอกเขาเจ้ามาถ่ายเอารูปในสร้างนั่นเขาเจ้าไปเบิ่งเขาเจ้าเห็นเลข เพิ่นน่ะเว้านะแล้วลงไปเอาเงินรางวัลแต่ว่าซุ่มนี่น่ะไหลมาพี่เมื่อวานเขาจะมาแต่อุดรนี่เอ้ยเห็นนะ
ครับ โอ้ มาจากอุดร
จ้า
ครับเพิ่นก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่คือกัน
เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอันนั้นน่ะถึงสองใบ
อ้าวแม่นบ่ครับ
ค่ะ เพิ่นน่ะบ่บอ้ก
โอ
ผู้ที่ถูกน่ะเพิ่นยังบ่ทันมาเพิ่นยังลงไปเอาเงินอยู่กรุงเทพว่าซั่น
ครับ
ซุ่มที่บ่ถูกในหมู่บ้านเขาเจ้าไหลมา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นศรัท้ธาว่าเพิ่นมาขออยู่นี่แหละหั้นนะเอ้ยยังได้ถามเพิ่นอยู่
โอ ศรัทธาแล้วครับ โอ้ครับ ส่างกกอกบ้านเฮานะครับก็
ค่ะ
ถือมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอีหลีครับ อย่าง
มีเด้
พี่ป๊อกก็รางวัลที่สองนะครับแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งเพิ่นยังบ่มา
จ้ะจ้ะ วันที่สองเพิ่นหกคนเพิ่นถูกนะ
ครับถูกตั้งหกคนนะครับ
เลขส่างกกอกนี่แหละค่ะ
ครับย้อนเลขส่างกกอกนะครับย้อนเลขปู่ขาวส่างกกอกเพิ่นไปกราบไปไหว้ไปขอไว้นะครับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะเฮาไปขอไปบนเพิ่นนี่แหละ
ครับแกนะครับใครมีโอกาสก็ไปด้วยครับส่างกกอกนะครับ
ค่ะ จ้ะ
คือ บ้านว่าใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับนี่ก็
ค่ะ ค่ะ ทางมาก็จะแม่นสำบายค่ะแม่นฮู้จักนี่มาทางอากาศก็เข้ามาตรงเลยหั้นนะก็แม่นโลด
ครับผมแม่น
มื้อนั้นเอ้ยยังไปหลงอยู่ในบ้านว่าใหญ่บ้านว่าน้อยพุ่นน่ะบ่ฮู้จัก
ว้า ไปรอหา
ไปเลาะหาถามเขาเจ้าเบิดบ้านว่าหนึ่งเขาเจ้าก็ว่า
ครับ
ไปนี่ไปนี่ตรงไปนี่เออตรงไปจังมาเห็นโอ
ครับ โอ้
ยบัด้แท้มันอยู่พี่ว่าพากันว่าหน้าทางเข้าบ้านว่าพี่
ครับอยู่ทางเขา <laughs> ครับผม
เออ จ้ะ
เนาะแก นะครับมื้อนี้เขาก็มีโอกาสนะครับได้พูดคุยกับพี่ปอกนะครับเพิ่นผู้เพิ่นโชคดีจากการไปขอกับปู่ขาวโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ตั้งใจไปขอโดยตรงเลยว่าขอให้ปู่ซอยติดหนี้ติดสินหลายนะครับปู่ก็ให้ถึกรางวัลที่สองเลยนะครับ ก็ นี่ครับก็เป็น แรงศรัทธานะครับความนับถือศรัทธานะครับ
ค่ะเรื่องศรัทธา
แต่มื้อนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับได้
อืม เพราะว่าเอ้ยเป็นคนที่บ่เคยถือเลขถือเบอร์เลยมีแต่สองตัวก็บ่เคยถือกันนะเอ้ยก็เลยศรัทธาเพิ่นแฮงเออ
เห็น โอ้ <laughs> บ่เคยถึงเลขถึงเบอร์ ครับผมนะ
บ่น่าเชื่อหั้นนะ
ครับมีโอกาสก็ไปอีกนะครับ
จ้าสิไปหั้นแหละจังว่าชวนหมู่เพิ่นไปอยู่ชวนหมู่เพิ่นเพิ่นก็ว่าสิไปหลายคนอยู่แต่เอ้ยก็ไปแวะอันแก้บนเพิ่นแล้วว่านี่นะ
ครับ ครับอืม
ก็ว่าสิพากันไปใกล้มื้อมันพู้นเลยเขาเจ้าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้มีการบวงสรวงบ่
ก็ยังบ่มีครับ
ถ้าแม่นเพิ่นบวงสรวงนี่แฮ่งสิอันนี้เด้
ครับเพิ่นว่า
คือว่า บ่ต้องให้มีร่างทรงแล้วเนาะแค่มาบวงสรวงหั้นนะเออเพราะว่าเฮา
แม่นครับ บ่ให้มีร่างทรงแต่ว่าก็เพิ่นว่าให้แล้วเข้าก่อนว่าซั่นจั่งค่อยว่ากัน
เออ เพิ่นอยาก เพิ่นว่าอยากได้อิหยังก็น้ออยากได้อันหม้องอยู่บ่ศาลใหญ่บ่เพิ่นอยากได้นะ
อ๋อครับก็
เพิ่นอยากได้ศาลใหญ่จังว่าให้พากันมาหลายๆ
ครับผมก็ยังบ่รู้นำเพิ่น
มาขอโลดได้อหลี
ครับครับพี่ป๊อกฝากแนะนำนะครับว่าใครอยากมีโชคมีลาภก็
จ้ะ อยากมีโชคมีลาภก็มาหาเพิ่นเฮาซื้ออิหยังก็ได้แต่ว่าเกี่ยวกับบะสร้างของเพิ่นนะมีคนลงเฟซลงหยังไปเฮาก็เบิ่งเห็นตัวนี้เฮามักเฮาก็ซื้อแล้วเฮาก็มาหาเพิ่นบัดนี้เฮามาหามาไหว้มาขอเพิ่นจั่งซี้เฮาลำบากจั่งซั้นซี้เพิ่นก็สิช่วยเฮาเอ้ยคิดว่าเดะ
มา ครับ อืมครับผมเนาะ
<laughs> จ้ะ
ด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับเนาะ
จ้ะ เฮาก็บนเพิ่นว่าเฮาสิให้หยังเพิ่นหั้นนะแต่เฮาบ่ต้องไปเบิ่งบนพวก
ครับ
หมูเห็ดเป็ดไก่หรือว่าเหล้าแบบสิเพิ่นบ่มักเฮาต้องบนแบบของเสื้อผ้าของเด็กน้อยแล้วก็ชุดเห็นบ่เอ้ย้เอาไปนะอุลตร้าแมนแล้วก็
อืม โอ โอ้
เพิ่นแล้วก็ชุดอุลตร้าแมนเออบนแบบนั้น
ครับ โอ้พี่ป๊อกเพิ่นบนสุดอุลตร้าแมน
เออ เออเพราะว่าเพิ่นอาจจะเป็นปู่ขาวเนาะแต่ว่าในความคิดของเอ้ยเอ้ยคิดว่าเพิ่นเป็นลูกเจ้าแม่นาคีเพิ่นเป็น้
โอ
พญาเอียนดอนหั้นนะเพิ่นเป็นลูกเจ้าแม่นาคีเอ้ยคือจั่งซี้
ครับครับ โอ้ครับผมโอ
เออ ดิคล้ายๆกับว่ากุมารอันที่ว่าไอ้ไข่วิสนาเพิ่นนี่ก็ดีสิดังซ้ำไอ้ไข่พู้นล่ะเพิ่นก็ดี
้ ครับ ครับผม
คิดว่าเด้
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเฮาศรัทธาเพิ่นเฮาเฮ็ดไปถูกลายเพิ่นมันสิอันนี้
แม่นครับ ครับนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่น
เออส่วนบุคคล
พี่เป้าเพิ่นแก่นบน สุดอุลตร้าแมนกับปูขาวนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ค่ะสูทอุลตร้าแมนกับการ์ตูนอุลตร้าแมนและตัวใหญ่ๆน่ะเออไปแขวนไว้หั่นนะไปถวายเพิ่น
ส่วนตัวนะครับ อ๋อ ครับผมเนาะ
นะจ้ะ
แก มื้อนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันไปครับนะครับ ผู้โชคดีแห่งส่างกกกอกนะครับ
จ้ะ จ้ะ
คนหนึ่งถือรางวัลที่2นะครับถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ นะครับรางวัลใหญ่ถือ6คนนะครับเพิ่นว่าเพิ่นถือทั้ง 6คนย้อนเพิ่นไปขอกับ
ค่ะ จ้ะถูกหกคนปันกันค่ะ
ปู่ขาวส่างกกอกนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ป๊อกหลายๆนะครับที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณครับ
จ้ะจ้ะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวมื้อหน้านะครับเฮาก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพี่ป๊อกอีกเทื่อนึงนะครับเดี๋ยวงวดหน้าเพื่อเพิ่นถือรางวัลที่1นะครับ
จ้ะ ค่ะจ้ะ <laughs>
นะครับใครอยากได้ก็ไปนะครับส่างกกอก
จ้าผู้ใดอยากได้ก็มาเพิ่นให้เบิดทุกคนนั่นล่ะ
ครับผมเพิ่นให้หมดทุกคน
ผู้ใดมีความทุกข์ร้อนใจมาหาเพิ่น
ครับเดี๋ยวพ้อกันนะครับ EP ต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับส่างกกอกนะครับบ้านว้าใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับพ้อกันที่ส่างกกอกนะครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
<laughs>